สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ Landom เกี่ยวกับหัวข้อที่ว่ามีคนคิดถึงคุณ อยู่ตอนนี้ มีคนคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนนะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กระดิ่งกิ้งกังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ จากใจจริงเลยค่ะ มีคนคิดถึงคุณ ตอนนี้ นะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร Random for you ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ มีคนคิดถึงคุณตอนนี้ นะคะ 1 ว้าว The Fool คนนี้คือคนที่ชอบรักการอิสระ นะคะ รักการอิสระ อิสระมาก บังคับไม่ได้ นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรว่องไว ชอบการท้าทาย ชอบการเดินทาง ชอบธรรมชาติ ชอบเรียลลิตี้ ชอบสิ่งที่มัน เหมือนเป็นตัวของตัวเองนะคะ The Fool ก็คือคนคนนี้นะ เป็นคนเก่งมากๆเลย เป็นคนที่มั่นใจในตนเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ คือเหมือนจะโตก็ไม่โต <laughs> อาจจะโตก็ได้แต่ความคิดเป็นเด็ก นะคะ คือเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยว หรือเป็นคนที่ปลดเกษียณแล้วนะคะ ชอบอยากไปหาธรรมชาติ เป็นผู้ใหญ่ได้นะคะ คนคนนี้นะ คนที่คุณน่ะจะคุ้นเคย หรือคนที่คุณเคยเจอแหละ นะคะ เขาคนนี้อ่อนโยนนะ ละเอียดอ่อนมากเลย เห็นไหม ละเอียดอ่อน มีพลังงานค่อนข้าง energy ดีนะคะ มีพลังงานดี มี mindset ดี มีคำพูด มีความคิดที่ค่อนข้างดี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนคนนี้นะ คือความคิดเขาก็โตแหละ ตัวเขาบางทีก็มันมี2 feel อะเดี๋ยวเป็น baby เดี๋ยวเป็นโตอะไรแบบนี้เนาะ คือเขาคนนี้ชอบอิสระนะคะ เน้นง่ายๆ คือเขาชอบอิสระ ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว คือ ไม่มีอะไรผูกมัดเขาในตัวเขาได้นะคะ คนคนนี้อารมณ์ดีมากๆนะคะ คนคนนี้อารมณ์ดีมาก ชอบการท้าทายของชีวิต เป็นคนอารมณ์ดีแหละนะคะ เป็นคนตรงที่อารมณ์ดีเนี่ย แล้วก็ตรงมากเลย ตรงจ๋าเลย ขยาย The Fool ก็คือเป็นคนที่ตรงมาก ค่อนข้างที่จะตรง พูดตรง ทำอะไรตรงๆ เป็นคนที่ คิดแล้วทำเลย นะคะ เป็นคนคิดแล้วทำเลย <laughs> พูดอะไรก็ทำไปเลย คิดสักนิดหนึ่งก็ได้บางทีเนาะ คนที่คุณเคย คนคุ้นเคย คนงอนกันอยู่ตรงนี้แหละ กำลังงอนเขาอยู่ใช่ไหมล่ะ คนที่เข้ามาดูกำลังงอนเขาอยู่ไหม ยอมรับมาสารภาพดีๆนะว่าตัวเองกำลังงอนเขาอยู่ใช่ไหมล่ะ มันมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ ต้องพูด ต้องคิด ต้องวิเคราะห์หลายๆอย่าง ในทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขา มันมีเรื่องที่มันจับต้องกันอะไรแบบนี้นะ ทั้งคุณและเขาเจอกันแล้วนะคะ เจอกันแล้ว คบกันอยู่ตรงนี้แหละ เจอกันคบกัน อาจจะเป็นเพื่อนกันมาคบกันด้วยนะคะ คนโสดคนโสดมาเจอกันเนี่ย นะคะ มีเรื่องให้ต้องคิด นะคะ มีเรื่องให้ต้องคิดกัน ธาตุลมนะ เป็นคน แล้วก็เป็นคนที่พูดอะไรก็พูดอะ อยากจะพูดอะไรก็พูดนะ คนคนนี้นะ แต่เขามีเสน่ห์นะ แต่เขามีเสน่ห์ ไม่มีเสน่ห์คุณคงไม่คบเขาหรอกคนคนนี้นะ เอาดีๆ อ่ะ นี่ไง เนี่ย มีดาบขึ้น อารมณ์ร้อน อีโก้ นะคะ พูดไม่คิด แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ปรึกษาหารือได้แหละ แต่อย่าพูดอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ คือมันไปกระทบกระทั่งใจกัน แล้วก็เป็นคนขี้น้อยใจนะ คนคนนี้นะ ขี้น้อยใจจริงๆนะ อ่ะดูนะคะ ไล่เรียงไปนะคะ มาดูใต้สำรับอีกอันหนึ่งนะคะ ธาตุลมเยอะเหลือเกิน มีธาตุดินด้วย ธาตุดินก็คือธาตุลมก็คือเขาก็คือลมเพลมพัดหรือธาตุดินนะ มีน้ำนะคะ ต้องคุณกับเขาเนี่ยต้องเหมือนแบบ ปรับ สมดุลทางด้านความคิดกันนะคะ เอาชนะกันอยู่นะตรงช่วงนี้นะ <laughs> ใช่ไหมมีคนเอาชนะกันอยู่นะ มีคนเอาชนะแล้วก็มีคนกำลังคิดถึงอยู่นะคุณเนี่ย โอเคเนาะ มีคนกำลังคิดถึงแต่ฟอร์มเยอะ ฟอร์มจัดนะ คนคนนี้ฟอร์มจัด ฟอร์มจ๋าเลย นะ ไม่สามารถที่จะหลีกหรือเปิดฟอร์มตัวเองได้เลยนะ คนคนนี้นะ อ่ะ โอเคค่ะ นะคะ ขยายความก็คือ The Fool คือคนที่รักอิสระ คนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนะ คนคนนี้นะ คนคนนี้อยู่ใกล้คุณ เจอกันเกือบทุกวันแหละ หรือโทรคุย คุยกันคลอ วิดีโอคอลทุกวันแต่ใจร้อนเกิน พูดนิดหน่อยไม่ได้ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะขี้หึงมากๆเลยนะคะ เป็นคนขี้หึง เป็นคนที่มีความคิด ความอ่านน่ะ มันเหมือนแบบเขาก็โตกับตัวนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะเป็นคนขี้หึง แล้วเป็นคนขี้น้อยใจ คนคนนี้นะต้องให้แบบคุณง้ออยู่ตลอดเวลา แต่มันพอมาในช่วงหนึ่งมันเหมือนแบบการง้อของคุณอ่ะมันไม่สำเร็จแล้วมันเป็นอะไรที่มันเบื่อหน่ายอ่ะคุณก็เริ่มเลือกที่จะนิ่งแหละ แสดงแบบเหมือนสิ่งตรงข้ามที่ ให้เขาเห็นว่าบางทีอ่ะการง้อไปอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยทำอะไรให้ มันดีขึ้นหรือมากขึ้นนะคะ มันเป็นในรูปแบบแบบนี้นะ กระบวนการแบบนี้นะ ความรู้สึกของเขา mindset ของเขาที่มีกับคุณอ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ตรงนี้นะ ความหึงเขาเยอะ ความหึงหวงเขาเยอะมาก คนคนนี้นะแสดงออกโดยความรัก รักไหมก็รักแหละดูออก แต่หึงเยอะเหลือเกินนะคะ คิดเยอะคิดมากนะคะ คิดไปต่างๆนานาแล้วก็มักจะมีคำพูดให้เรารู้สึกปวดหัวอยู่ตลอดแต่ความรักของคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความรักที่มันเป็นเหมือนแบบก็กลมกล่อมแหละนะคะซึ่งเขาเป็นคนขี้อ้อนนะคนคนนี้เป็นคนขี้อ้อนเป็นคนเอาแต่ใจขี้อ้อนชอบให้คุณมีความรู้สึกว่าให้คุณน่ะ ง้อเขาและก็เห็นความสำคัญเขาเป็นที่หนึ่งหรืออันดับต้นๆเลยพลังงานตอนนี้นะคะขอเช็คพลังงานด้วยไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ เช็คพลังงานของเขานิดนึงว่าเป็นยังไงช่วงนี้มาแล้วมาแล้วดาบลงมาอีกแล้วเนี่ยใจร้อน เนี่ยมีความคิดถึงมีความใจร้อนอุ้ยดาบตลอดเลยเธอ นะคะเนี่ยใจร้อนคุณคิดถึงแต่คุณ ไม่รู้แหละอยากจะหาคุณอยากจะอธิบายให้คุณฟังอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบที่เขาไม่ได้ทำเขาอาจจะพูดอะไรผิดไปที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจเขาก็อยากจะ รักษามิตรภาพมิตรสัมพันธ์อันนี้ไว้อะ นะคะแล้วก็อยากที่จะ ปลูกจิตใต้สำนึกของตัวเขาเองอะด้วยใจเขาเอง ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอะถดถอยพลังงานเขาถดถอยพลังงานเขาเหมือนแบบ มันดึงออกมาใช้เยอะด้วยความคิดถึงความห่วงหาแรงปรารถนาหรือความต้องการอะมันเยอะมากมีคนคิดถึงคุณตอนนี้นะคะ มีคนคิดถึงคุณตอนนี้ก็คือเขานี่แหละเขาคนนี้นะเนี่ยคนที่คุยกับคุณทุกวันหรือคนที่คุณกำลังที่จะเลือกเขาเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่งอนหรือไม่สบายใจกันคุณเลือกที่จะเงียบกับเขาเขาก็เหมือนแบบ เหมือนกลัวเหมือนมีความกลัวมีความกลัวว่าคุณจะไม่รักเขาเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยเวลาเขาอยู่ใกล้เขานะเหมือนถ้าเขาอยู่กับลูกน้องเขาช่วงนี้ตอนนี้นะ <laughs> ลูกน้องโดนอะเหมือนโดนหางเลขไปด้วยอารมณ์เป็นเพราะตัวคุณให้รู้ไว้ด้วย <laughs> ตัวเราน่ะมีเป็นผู้มีอิทธิพลกับเขาเยอะๆมากเลยอารมณ์เขาตอนนี้เขาดึงออกมาใช้มากพลังงานเขา energy เขาตรงนี้ค่อนข้างลบ นะคะเพราะว่าเขาทนคิดถึงคุณไม่ไหวแล้ว นะคะตอนนี้นะแล้วเขาก็เหมือนแบบอู้ นะคะ อ่ะอีกนิดนึงแล้วกัน เหมือนเขาแบบทน เนี่ยความต้องการของเขาอะมันเหมือนแบบเขาพร้อมเลยนะคนคนนี้นะขี้หึง ขี้หึงมากปากแซบขี้หึงแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบขี้หึงนะ เอาแต่ใจไม่ต้องพูดถึง Page of Pentacles ขี้หึงขี้เล่นเอาแต่ใจมีเสน่ห์มุมบางมุมของเขาก็เป็นคนที่น่ารักแต่ก็เป็นคนใจร้อนนะช่วงนี้นะอีโก้เยอะ นะอยากที่จะมาง้อคุณเหลือเกินแต่ก็ทนแบบบางทีทนความคิดถึงคุณไม่ได้แหละแอบส่องคุณตาม Instagram Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะ มีเสน่ห์ขี้เล่นเป็นนักมายากลได้เลยนะคนคนนี้นะ ช่วงเขาดีๆอ่ะในจังหวะที่เขาดีๆอ่ะเขากับคุณก็คุยกันสนุกสนานแหละแต่ช่วงเนี้ยคุณงอนเขาเขางอนคุณแล้วคุณก็เลือกที่จะนิ่งตอนนี้เขาก็วนกระวายใจ คิดถึงคุณ แบบมันทนอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องแต่งตัวเท่ๆมาแล้วแต่งตัวหล่อๆมาแล้ว ใส่รองเท้าดีๆใส่หมวกดีๆหยิบเงินมาเพื่อที่จะพาคุณไปทานอาหารดีๆเพื่อที่จะพาคุณไปฮีลใจหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณรู้สึกว่าเอ้ย คุณอะ ก็มีเขาตรงนั้นเขาอะก็มีคุณตรงนี้ เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ทั้ง คุณกับเขารอคอย ตัวคุณเองก็ไม่อยากที่จะง้อเขา แต่ตัวเขาเองก็อยากที่จะแบบให้คุณมาง้อเนี่ยอีโก้เยอะ ฉะนั้นมันจะหลุดจากแพลตฟอร์มที่เขาเป็นไม่ได้ แต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เขาจะเป็นลูกลักษณะทุ้มๆอ้วนอวบๆนิดนึงแล้วกันอย่าบอกว่าอ้วนเนาะบูลลี่เขา คนคนนี้นะทานอาหารเก่งนะคะ แล้วก็ชอบรักในการทานอาหาร การทานอาหารของเขาหรือว่าการที่ไปได้ร้านอาหารดีๆ หรืออะไรที่มันฟังเพลงเบาๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คลายเครียดกับเขาเพราะเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ทำงานเยอะ ตอนนี้เขาดึงพลังงานออกมาเยอะ แล้วเขาก็ มีความเคร่งเครียดในที่ทำงานของเขาด้วยเนื่องด้วยอาจจะในที่ทำงานมีปัญหาก็ได้ หรือเจอคนที่ไม่ค่อย สามัคคีกันแล้วเขาต้องแก้ปัญหา แล้วเขาตรงนี้เขาต้องการกำลังใจจากคุณมากที่สุด นะคะกำลังใจจากคุณมากที่สุด ไม่ใช่จากใครเลยพลังงานของเขาเป็นพลังงานค่อนข้างที่จะอยากได้เหตุผล อยากได้อ้อมกอด อยากได้รอยยิ้มจากคุณเนี่ยถดถอยเหงาเศร้าส้อยนะคะ นั่งคุณคิด เมื่อไรจะทักมานะ เมื่อไหร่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 จะทักมา เมื่อไหร่จะคือคุยเมื่อไหร่จะเหมือนแบบ ทักมาเหอะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าคิดถึงมากจังเลย งอสักทีได้ไหมที่รัก งอสักทีเหอะนะคะ งอสักทีนะ ถ้างอนะ ตอนนี้จะรีบเอาดอกไม้มาให้เลย จะรีบวางงานแล้วจะไปหาคุณเลยอะไรแบบเนี้ย นะคะแปดเหรียญเนี่ยก็คือเป็นธาตุดิน ตอนนี้กำลังกำหมัดอยู่นะ ตอนนี้กำลังแบบหนักแน่นอยู่นะ ไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกเขาเป็นแบบนี้นะ มันก็เหมือนแบบพออีก feel หนึ่งเขาก็จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นเหมือนอีก คือเหมือนล่นอายุมาเขามีความขี้น้อยใจ คุณเป็นคนขี้หวงขี้หึงอะ่ะ บางครั้งการแสดงออกของเขาเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นทั้งคำพูดและการกระทำเป็นคนที่พูดเลยตรงๆเลยบางครั้งเนี่ยถ้าเห็นคุณแบบแต่งตัวที่มันเป็นเหมือนแบบ เยอะๆอะมากๆอะแบบเขาชอบให้คุณแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหมแต่คุณชอบแต่งตัวแบบ วิดวิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบหน้างอๆนิดนึงหรือก็มีเรื่องน้อยใจ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ คือเขาอะใส่ใจคุณ แสดงว่าเขาอะรักคุณ เขาถึงได้ใส่ใจละเอียดของคุณนะคะ คนคนนี้เขาใส่ใจคุณ เขามี detail ทางด้านเรื่องความรัก แสดงว่าเขาอะก็เล็งเห็นคุณค่าความละเอียดในใจของคุณนะคะ อันนี้นะ ทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ เขาคิดถึงคุณทุกอย่างเลยที่เป็นคุณ นะคะ คนคนนี้นะเนี่ยค่ะ เจอกันแล้วแหละนะคะ เป็นคู่สามีภรรยากัน เป็นแฟนกันนะคะ หรือเป็นคนที่ตัดจบความสัมพันธ์ไป 2 วันเอง 3 วัน เดี๋ยวก็มา ให้น้อยใจก่อน อย่างเงี้ย เนี่ย Page of Cup ก็คือคิดถึงคุณ ทนไม่ไหวละคิดถึงคุณ คิดถึงแบบ เนี่ย คิดถึงความดีของคุณด้วย นะคะ เพราะคุณเปรียบเสมือนดอกไม้นะคะ ที่ขาวสะอาดและบริสุทธิ์ใจคุณนะมันสะอาด ใจคุณนะมันบริสุทธิ์ แล้วใจคุณนะเป็นคนใจดี แล้วก็กลัวต่างๆนานากลัวคุณอะจะไปเจอใครกลัวคุณจะเจอคนไม่ดีแต่ปากกับใจยังไม่ตรงกันหรอกถ้าคุณถามนะเขาจะพูดอีกอย่างหนึ่งเฉยๆเก๋ไก่ไปเรื่อยนะคะในตัวเขาเองนะคะกระบวนการความรู้สึกของเขาตรงนี้นะเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนจุดพีคเป็นของตัวเองเป็นคนที่มีจุดเด่นและมีเสน่ห์ส่วนตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะคะในสังคมของคุณสภาพแวดล้อมของคุณเนี่ยจะอยู่กับคนเยอะแล้วคุณอาจจะเป็นที่รักของนายหรือบางคนเนี่ยหรือใครหรือคุณเนี่ยอาจจะช่วยเหลือนายอยู่หรือทำงานให้กับนายก็อาจเขาก็อาจจะมีความหวาดระแวงหรือมีความหึงบ้าง มักจะมีปากเสียงกัน ในการแต่งตัวมักจะ ไม่ค่อยชอบพอกันเมื่อคุณออกสังคมคนคนนี้นะเพราะว่าเขาหึงคุณเขาห่วงคุณเขารักคุณนั่นคือแสดงออกว่าเขาอะมีคุณเพียงคนเดียวนะคะตามไพ่ยิปซีนี้นะเป็นความรักที่มันเป็นเหมือนเป็นถ้วยอะถ้วยนี่ก็คือธาตุน้ำนะคะเขาพยายามที่จะใช้ความใจเย็น นะคะพยายามที่จะใช้ความใจเย็น คลุมเครือไว้พยายามที่จะทำงานศิลปะ พยายามที่จะ อบอุ้มความรักครั้งนี้ไว้ไม่ทำให้มันใจร้อนเหมือนอดีตที่ผ่านมาเพราะว่าเขาคิดว่าสิ่งที่มันผ่านมาน่ะมันทำให้ความรักของเขากับคุณน่ะไม่ยั่งยืนเลยมันทำให้ความรักของเขากับคุณน่ะมันเหมือนแบบ ไม่โอเคอะสำหรับเขาก็ไม่โอเคสำหรับคุณก็ไม่โอเคฉะนั้นมันเป็นความรักที่มันเป็นเหมือนมันเลื่อนลอยอะจริงๆมันเป็นความรักที่มันไม่ได้มีความสุขเลยเขารู้ตัวดีนะคะในส่วนตรงนี้เขารู้ตัวดีแล้วเขาก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์อะไรบางเหตุการณ์เนี่ยถ้าเขาต้องเสียคุณไปเนี่ยเขาอาจจะทนไม่ไหวหรืออาจจะอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีคุณ นะคะตรงนี้นะเขาพยายามรวบรวมความกล้าค่ะนะคะเขาพยายามรวบรวมความกล้าที่จะมาง้อคุณหรือที่จะมาหาคุณบางคู่เนี่ยไม่ได้ทะเลาะกันหรอกแต่เขาเป็นคนที่ไม่ชัดเจนนะคะไม่ชัดเจนทางการกระทำไม่ชัดเจนทางความรู้สึกมันทำให้คุณเบื่อหน่ายแต่คุณก็ชอบเขาแต่คุณก็รักเขาคุณก็ยังรอเขานะคะคุณก็ยังรอเขานี่ไง The Moon ก็คือความคิดของเขาอะมันเหมือนคน ไม่ค่อยกล้านะคะที่จะเปิดใจไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดความรู้สึกให้กับใครง่ายๆนะคะ The Moon ก็คือผู้หญิงกำลังนั่งครุ่นคิดอยู่ตรงเนี้ยกำลังเหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร นะคะไม่พร้อมที่จะแสดงออกจาก mindset ที่มันลบๆของเขาหรือพลังงานที่มันลบๆของเขาอะเขาตอนจริงๆอะคนคนนี้นะเขามีพลังงานที่บวกมากนะแต่เขาอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจหรือสะเทือนใจมาเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดใจหรือไม่กล้าที่จะพูดอะไรที่มันดีๆนะคะ คือแต่จริงๆแล้วอะเขาก็กำลังรวบรวมค่ะเขากำลังรวบรวมความกล้ารวบรวมกำลังกายกำลังใจ รวบรวมสิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยให้มันดีขึ้น เขาไม่อยากให้เหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นเลย เขาอยากจะให้ ทุกอย่างมันดีขึ้น เขาอยากรักษาความสมดุลความรักครั้งนี้ไว้ เขาไม่อยากให้ความรักครั้งนี้มันจืดชืด เขาไม่อยากปล่อยปละละเลยกับความรักครั้งนี้ แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อเขาเป็นแบบนี้ เขาก็ยังมีสิ่งที่เขาก็ครุ่นคิดอยู่ค่ะ ตรงนี้นะ เขากำลังมีสิ่งที่เขาครุ่นคิดอยู่ เนี่ยเขากำลังเปลี่ยนแปลงจากธาตุลม เป็นคนที่อารมณ์ขึ้นอารมณ์ล่องให้เป็นธาตุน้ำ ให้เป็นธาตุดินที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ คนคนนี้นะ โอเคค่ะนะคะ เขาก็แบบเหมือนคนวันจันทร์เหมือนกันนะ ถ้าเป็นคนวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็คนวันอาทิตย์นะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ แล้วตอนนี้เขากำลังเหมือนแบบ ถึงเขาจะทำงานหนักๆต่อไปอ่ะ เขาอะก็จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณ จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ จะทำให้คุณรู้สึกว่า คือ มีเขาอยู่ตรงนั้นนะ 24 ชั่วโมง เมื่อคุณต้องการหรือเมื่อคุณเรียก หาเขาหรือ เมื่อคุณต้องการที่จะเจอเขา เพราะว่าที่ผ่านมาเขารู้ตัวดีค่ะนะคะ ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณรู้สึกสบายใจ หรือไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่ามีเขาอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ตอนนี้วินาทีนี้เขารู้ตัวดีว่าเขาจะต้องรักษาสมดุลความรักครั้งนี้ไว้ จะต้องรักษาคุณไว้ จะต้อง โอบกอดโอบอุ้มคุณไว้ เพราะว่ามันมีเพียงคุณคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหลุดมาจากกรอบตรงนั้นได้ก็คือตัวคุณเท่านั้นค่ะนะคะ Landom นี่เป็นของคุณค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกคิดถึงคุณหนักมาก ถึงแม้ตอนนี้เขาจะมีเงิน เขาจะมีทุกอย่างเลย จะมีอะไรที่มันตอบโจทย์เขา แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุข เหมือนที่เขามีคุณ เพราะเขาว่าตอนนี้เขาอยากมีคุณมากกว่า เขาอยากเห็นรอยยิ้มคุณมากกว่า เขาอยากเห็น energy คุณมากกว่า เขาอยากเห็นพลังงานบวกคุณมากกว่า เขาไม่อยากเป็นพลังงานลบนะคะ เนี่ยเขาอยากหยิบยื่นนะคะ ความรัก King of Pentacles นะคะ เขาอยากให้บางอันหรือบางส่วนบางช่วงเวลาของเขาที่เขาอะทำมันขาดหายไปหรือเขาอะไม่ได้ทำแบบนี้ให้กับคุณเลย เขาอยาก ให้จังหวะช่วงนี้ให้กับคุณมากยิ่งขึ้น ให้คุณรู้สึกปลอดภัย ให้คุณรู้สึกอบอุ่น ให้คุณรู้สึกว่ามีเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะเหรียญนะคะ เขาน่ะทำงานหนักนะ อยากให้คุณรู้ว่าเขาทำงานหนัก ตอนนี้เขาคิดถึงคุณ เขามองเนี่ยเห็นปะ เขามองเนี่ยก็นั่งเล่นไปเถอะ นั่งดูไป นั่งอาจจะดูรูปคุณ อาจจะดู อะไรที่คุณให้ก็ได้ เพราะเนี่ยในมือถือคุณ ในมือถือเขาก็ไม่มีข้อความอะไรเลยจากคุณ วันนี้มันเงียบมากเลย ทำไมมันเงียบอย่างนี้ แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ ในเมื่อคุณไม่ทักมา เอาล่ะ เขาอะก็จะรวบรวมความกล้าและทักมาก็ได้ ไม่เป็นไร ยอมลด ศักดิ์ศรีตัวเองลง เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าคุณน่ะก็อยากให้เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คุณก็อยากให้เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะก็เป็นคนที่เหมือนแบบเนี้ยเห็นปะ เจ้าเล่ห์มีแผนการอะไรแบบเนี้ยเนี่ยทุกๆครั้งที่ทะเลาะกันทุกๆครั้งที่มีปากเสียงหรืออะไรกันเนี่ยคุณเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายง้อเขาและเขาก็เหมือนได้ใจแล้วเอาแต่ใจตลอด คนคนนี้นะจริงๆแล้วอะแทบจะไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยแต่เขาเป็นคนแค่ขาดความรักแค่นั้นเองเป็นคนที่ขาดความรักเป็นคนที่ต้องการความรักมากเป็นคนที่ต้องการความรักและความหวังดีและความโอบกอดเขาอะเขาต้องการแบบนี้เขาต้องการคนที่จะเข้ามาฮีลใจเขาต้องการที่คนที่จะเข้ามาแบบดูแลเขาเขาเลยเรียกร้องความสนใจจากคุณเขาอะเรียกร้องจากใครไม่ได้นะคะคนคนนี้นะ จะไม่มีใครทำตามเขานอกจากตัวคุณเพราะคุณเท่านั้นค่ะที่ทำตามเขาและคุณก็ให้ความรักกับเขาให้ความอบอุ่นให้ความสำคัญเขามากกว่าคนในครอบครัวคนรอบข้างเขาสังคมเขาหรือคนที่เข้ามานะอาจจะเป็นเพชชั่นที่มันเป็นเหมือนแบบรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและมองเขาเป็นคนที่มีผลประโยชน์ทางด้านการเงิน บางคนเข้ามายืมเงิน มาคบเขามามองเงินเขามาตักตวงความสุขของเขาไปแต่ตัวคุณอ่ะ มันแตกต่างกันอ่ะเรื่องเงินของคุณอ่ะมันไม่ใช่ปัญหากับ ตัวเขากับคุณเลย นะคะความรักที่คุณให้ความหวังดีความปรารถนาดีที่คุณให้เขามันกลับกลายเป็นโจทย์ มันกลับกลายเป็นความรู้สึกที่เขาแบบเฮ้ยไม่มีคุณไม่ได้วินาทีนี้ตอนนี้นะ เขาคนนี้ก็ยังคิดถึงคุณเขาคนนี้อาจจะอยู่แดนไกลก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนคุณที่ทำงานอาจจะเป็นคนที่คิดกันหรือสามีคุณกำลังคิดถึงคุณภรรยาคุณกำลังคิดถึงคุณ กำลังหึงหวงคุณคุณคิดว่าคุณนะกำลังทำอะไรอยู่ กำลังดูแลตัวเองไหมหรือกำลังคุยกับคนอยู่คนอื่นอยู่หรือเปล่า มีความคิดถึงมากมีความห่วงใย นะคะมีความปรารถนาส่องคุณทุกช่องทางนะคะเนี่ยนะคะเนี่ยให้รอก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาหรือเขาจะมาหยิบยื่นเหรียญก็คือเหรียญแห่งความรัก คนคนนี้นะมีความพร้อมนะคะที่จะหยิบยื่นเหรียญแห่งความรักให้กับคุณมีความหวังดีและมีความปรารถนาดีที่จะกลับเข้ามาหาคุณเพราะเขารู้แล้วว่าคนที่รักเขาที่สุดหรือคนที่หวังดีที่สุดกับเขาก็คือตัวคุณไม่มีใครเลยที่จะ หวังดีกับเขาเหมือนคุณไม่มีใครเลยที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆ กับเขาเหมือนคุณไม่มีใครเลยที่จะคือรับความตรงสภาพตรงๆของเขาได้เขาอะเหมือนแบบตัวคนเดียวในช่วงนี้ว้าเหวจังเลยที่ไม่ได้คุยกับคุณเงียบเหงาเศร้าสร้อยมันเหมือนแบบไม่มีอะไรอะมันไม่มีความสุขอะถึงแม้เขาจะมีผู้คนหลายล้อมมีอะไรที่มันสมบูรณ์มากแต่เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะกับสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็นณชั่ว เวลานี้เขาต้องการมากต้องการแม้เขาต้องการน้ำเสียงจากคุณอ่ะเขาไม่อยากให้คุณแบบตัดสายเขาทิ้งหรือไม่อยากให้คุณบล็อกเขาปลดบล็อกได้ไหมอย่าตัดสายเขาได้ไหมเขาขอร้องนะถ้าคุณต้องการอะไรเขาจะทำตาม ให้อย่างที่คุณต้องการเขาจะไม่ดื้อกับคุณเขาจะเป็นคนดีเขาจะสัญญาว่าเขาจะดูแลรักษา สิ่งที่คุณขอร้องไว้ตรงนี้นะคะ นั่งคุณคิดอยู่คนเดียวอะตรงนี้นะณบริบทนี้นะ นั่งคุณคิดอยู่คนเดียว นั่งเหงาอยู่คนเดียวนะ แล้วก็ข้อความด่วนเลยนะคะ ที่เขาอยากจะส่งถึงคุณณเวลานี้ มันก็มีข้อความด่วนมาก ๆเลยนะคะ ที่อยากจะบอกให้รับทราบ อยากจะบอกให้รับรู้ว่า เออ นะคะ ฉันคิดถึงคุณมากนะคะ ชั่วโมงนี้ฉันคิดถึงคุณมาก ฉันคิดถึงคุณที่สุดนะคะ แล้วก็ เนี่ยนะคะ I wish you were here นะคะ ฉันอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ด้วยจังนะคะ เหมือนเขาเหงาอะเหมือนเขาคนคนนี้เขาเหงานะ เขาก็คิดถึงคุณแล้วเขาก็อยากให้คุณอยู่ณช่วงเวลานี้นะคะ ณตรงนี้อยากให้คุณโอบกอด อยากให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดี มีมิตรไมตรีที่ดีกับเขา เพราะเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาทนไม่ได้แน่ ๆ เลย ถ้าไม่มีคุณอยู่ช่วงตรงนี้ แล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะคะ คนนี้แหละค่ะ คือคนที่คุณคิดถึง และคนที่เขาเฝ้ารอคอยคุณ อยากจะพบ อยากจะเจอ อยากจะสร้างมิตรไมตรีหรือการกระชับมิตรสัมพันธ์กับคุณนะคะ Landom นี่เป็นของคุณ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ รับสิ่งดีๆกลับไปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอดีๆ ที่มีประโยชน์ให้กับทุกคนฟัง ถ้าทุกคนชอบนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ ยิ้มนะคะ